เพื่อนๆครับ นี่เป็นทุเรียนพันหมอนทอง ที่ผมปลูกมาได้ครบห้าเดือนแล้วครับ วันที่ปลูกตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเพื่อนๆ นี่เป็นต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตรงกับวันที่ สี่ มิถุนายนครับเพื่อนๆ ครบ ห้าเดือนพอดีครับ ลักษณะการเจริญเติบโตก็ สวยงามครับ ไม่มีเหตุผิดปกติ ผมปลูก เพิ่มขึ้นมาที่สวนสบายๆเนี่ย จำนวนสี่ต้นครับเพื่อนๆ พอครบห้าเดือนปุ๊บเนี่ย ผมก็ นี่ครับ ผมเริ่มนำเมล็ดทุเรียนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผมเริ่มนำเมล็ดทุเรียนนะครับ มาวางไว้ห่างจากโคนต้นทุเรียนเนี่ย ประมาณ ยี่สิบเซนนะครับเพื่อนๆ เพื่อ ให้มันเติบโตขึ้นมา ไว้เป็นตัว เสริมรากให้กับทุเรียน พันธุ์หมอนทองนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเอามาวางไว้แบบนี้ครับ ตอนนี้ก็กำลังงอกออกมาครับ <laughs> เออ ก็เอาเมล็ด จะเป็นเมล็ด ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน หรือ เมล็ดทุเรียน พันธุ์ดีที่เรารับประทานแล้วนะครับ ที่มันไม่รีบนะครับ ที่มันโตๆเม็ดโตๆนะครับเพื่อนๆ เอามาวางไว้เลยครับ ลักษณะการวางก็ วางไว้ในระดับผิวดินนี่แหละครับ แล้วก็นำดินร่วนนะครับ มากลบไว้นิดๆนะครับ ไม่ต้องกลบไว้ลึกนะครับ หรือไม่กลบเลยก็ได้ครับเพื่อนๆ วางไว้เฉยๆนี่แหละ เดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมาเองครับ แบบ เมล็ด เมล็ดนี้นะครับ ห่างจากโคนต้นทุเรียนก็ ยี่สิบเซนครับ เป็นระยะที่พอเหมาะพอดีครับเพื่อนๆ เสริมรากได้ ง่ายครับถ้าวางไว้ในระยะประมาณ ยี่สิบ เซน ถ้าวางไว้ห่างกว่านี้นะครับมันจะไกลไปครับเพื่อนๆ เสริมรากเนี่ยลำบากนิดนึงเวลาต้นมันโตขึ้นมา ต้องโน้มเอียง ต้น ของทุเรียน ที่เราเพาะเมล็ดเพื่อนำมาเสริมราก ซึ่งมันจะยากลำบากนะครับ แต่ถ้าวางไว้ในระยะ ยี่สิบ เซนเนี่ย มันโน้มเอียงเข้าหาต้น ทุเรียนพันธุ์ดีได้ง่ายครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดู ที่มันโตแล้วนะครับแล้วผมทำกับมันยังไงนะครับไปดูกันเลยครับเพื่อนๆผมมีตัวอย่างให้ดูอยู่ครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับเพื่อนๆที่ผมนำ เมล็ด ทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน รวมทั้งเมล็ดทุเรียน พันธุ์ดีนะครับที่เรารับประทานแล้ว เมล็ดมันสมบูรณ์ เราก็นำมาปลูกไว้นะครับ ข้างๆ ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง หรือพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราปลูกไว้ เพื่อ เป็นต้นหลักนะครับ ผมวางไว้ระยะห่างก็ประมาณนี้แหละครับ ยี่สิบเซนนะครับแต่บังเอิญว่าต้นนี้เนี่ยน่าจะ สิบห้าเซนครับเพื่อนๆ <laughs> โตขึ้นมา ได้ระยะประมาณ น่าจะสัก น่าจะสักหนึ่งปีครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับ ผมก็นำมาเสริมรากให้กับทุเรียนต้นพันธุ์นะครับ นี่เป็นจุดที่ผมเสริมรากให้กับทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ เพื่อนๆครับเห็นไหมครับ แต่ตรงจุดนี้เนี่ย พิเศษหน่อยครับเพื่อนๆนี่ครับผมเสริมรากไปแล้ว ติดสมบูรณ์แล้วครับ เมื่อเช้าผมมาเปิด แผลดูนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ไม่มีร่องรอยชำรุดเสียหายสวยงามครับ พิเศษนิดนึงก็คือ การเสริมรากของทุเรียนต้นนี้เนี่ย ผมเสริมไปที่กิ่งมันนะครับ นี่อันนี้คือกิ่งมันนะครับกิ่ง ผมนำทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะครับ มาเสริมให้กับกิ่ง นะครับ ปลายยอดของทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยผมตัดทิ้งไปแล้วครับ ก็เหลือแต่ ทุเรียนพันธุ์ดีครับ นี่ครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับมันก็ตรงนี้ก็จะหายไปครับ เมื่อต้นมันโตขึ้นโตขึ้นนะครับ เสริมให้กับกิ่งมันครับ นี่เป็นกิ่งของ ทุเรียนพันธุ์ดี นี่ลำต้นมันครับเพื่อนๆ อ่า การดำเนินการแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ทุเรียน อ่ามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ จากเดิมที่ทุเรียนพันธุ์ดีของเรา จะมีเพียง ลำต้นแล้วก็ รากอยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากเราเสริมรากให้มันไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีลำต้นขึ้นมาอีกลำต้นหนึ่ง มีระบบรากขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง ช่วยทำให้ทุเรียนแข็งแรงขึ้นครับ ลมพายุพัดมาแรงๆเนี่ยเอาอยู่ครับเพื่อนๆ <laughs> แต่จริงๆแล้วต้นนี้เนี่ยผมเสริมไว้ นู่นครับ นี่ก็ อีกรากหนึ่ง แล้วด้านหลังนู่นก็อีกรากหนึ่งครับเพื่อนๆ รวมกับต้นเดิมก็มีสี่รากแล้วครับ อืม <laughs> อ่าถามว่าเราฝังเมล็ดไว้ตะกี้เพื่ออะไรก็เพื่อแบบนี้เองครับเพื่อนๆ เสริมความแข็งแรงให้กับต้นทุเรียน ถ้าเกิดสมมุติว่า ระบบรากของทุเรียนต้นหลักนะครับ คือพันหมอนทองต้นนี้ เกิดเป็นอะไรไปนะครับเพื่อนๆ เกิด เน่าตาย ทุเรียนต้นนี้ ก็ยังมี พี่เลี้ยงคือรากของ ต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านที่เราเอามาเสริมไว้นะครับคอยหล่อเลี้ยงต้นอยู่นะครับ ทำให้ต้นทุเรียนไม่ตายครับเพื่อนๆ ทุเรียนต้นนี้ก็ จะเข้าสองปีแล้วครับ ความสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อย แปดสิบเซนติเมตรครับเพื่อนๆจะสองเมตรแล้วครับ ก็ หวังว่าคงจะเจริญเติบโตให้มากให้ผลนะครับ <laughs> เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ